เป็นความดันเบาหวานไทรอยด์เป็นพิษหัวใจโตข้อเข่าเสื่อมกระดูกพรุนร่างกายข้างในมันเกิดรวนแปรกลายเป็นไตวายเฉียบพลัน น็อกเข้าโรงพยาบาลก็คือว่าหนูเหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยมากเสร็จแล้วไอออกมาเนี่ยมันมีเลือดออกปากออกจมูกคุณหมอก็บอกว่าเป็นไตวายเฉียบพลันต้องเจาะคอชื่อนางสาวเกษรินแสงอรุณค่ะคือหนูนะคะเป็นไตวายคือร่างกายเนี่ยเป็นความดันเบาหวานไทรอยด์เป็นพิษหัวใจโตข้อเข่าเสื่อมกระดูกพรุนที่หนูเป็นอยู่นะคะแล้วเสร็จแล้วพอมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือประมาณเดือนมิถุนาร่างกายข้างในมันเกิดรวนแปรกลายเป็นไตวายเฉียบพลัน น็อกเข้าโรงพยาบาลก็คือว่าหนูเหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยมากเสร็จแล้วไอออกมาเนี่ยมันมีเลือดออกปากออกจมูกก็คือน็อกแล้วก็เข้าโรงพยาบาลคุณหมอก็บอกว่าเป็นไตวายเฉียบพลันต้องเจาะคอ แต่ทีนี้ที่บ้านหนูเขาไม่ยอมให้เจาะเพราะว่าคือตัวหนูเนี่ยเคยเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นการรักษาอะไรเนี่ยมันจะลำบากมากเขาก็ไม่ยอมให้เจาะคุณหมอก็รักษาไปตามอาการนะคะ ก็กลายเป็นคนป่วยติดเตียง ติดเตียงอยู่ประมาณสามเดือนนะคะสองเดือนกว่าถึงสามเดือน ก็จนร่างกายมันไม่รับแล้วค่ะคือมันไม่สามารถขับน้ำออกได้แล้วไตหนูทำงานเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ คุณหมอบอกว่า ถ้าคุณน็อกอีกทีนึงก็คือคุณต้องเจาะคอแล้วคุณปฏิเสธการรักษาไม่ได้แล้ว อ่ะโอเคหมอนัดแล้วนะคะวันที่สี่ตุลาหนูจะต้องไปเจาะคอแล้วฟอกแล้ว พี่บังได้ข่าววันที่สามตุลาเขามาหาหนู เอาเซนิตินมาค่ะ เอามาให้หนูสองตอนแรกมาสองกระปุก
สีอะไรคะ
สีชมพูกับสีน้ำตาล
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าพี่หมวยเชื่อบังนะอย่าฟอก
อือฮึ
กินสองตัวเนี้ย นี่ยังดีขึ้นเลย
อือฮึ
พอเราคุยกับหมอมาตลอดหมอบอกแล้วการที่คุณเป็นไตเนี่ยไม่มีทางหายค่ะค่าไตคุณจะเพิ่มขึ้นจากสองไปสี่ สี่ไปห้า ห้าไปหก หกไปหกจุดแปดของหมวยเนี่ยสูงสุดคือหกจุดแปดแต่ของคนอื่นเนี่ยถึงสิบถึงจะฟอกแต่ของหมวยทำไมหกจุดแปดแล้วต้องฟอก
ค่ะ
เพราะหมวยเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ หมวยเป็นเบาหวานหมวยเป็นความดันคือโรคทุกอย่างในตัวมันตีกันพอมันตีกันเสร็จมันเลยทำให้อาการทรุดมากกว่าคนอื่น
อือ ฮึ อ๋อ ค่ะ
เสร็จปุ๊บ ก็อ่ะโอเคกินก็กินเพราะเราเชื่อในในสองคนนี้ค่ะ
ค่ะ
หวังดีกับเราตลอดเพราะว่าตอนที่หนูป่วยเนี่ยหนูเช่าบ้านเขาอยู่สามสี่เดือนหนูไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้สักคำแถมมาเยี่ยมเอาตังค์มาให้หนูด้วยอ่ะรักษาตัวเจ๊หมวย
สุดยอด
โอเคเราก็เลยเชื่อกินก็กินเชื่อในตัวของคนที่เอามาให้
อ๋อ ค่ะ
ก็กินค่ะกินสม่ำเสมออย่างที่เขาบอกนี่บอกว่ายิ่งถ้ากินกับน้ำอุ่นเนี่ยจะได้ผลเยอะกินท้องว่างจะได้ผลเยอะเราทำตามที่เขาบอกทุกอย่างน้ำยงน้ำเย็นเราไม่กิน กินไปสิบสองวันแรกถึงคิวที่จะต้องไปตรวจเลือด ค่าไตจาก หกจุดแปด เหลือ หกจุดหก ตอนนั้นกินแค่สองกระปุกนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้จากที่ว่าเดินไปเข้าห้องน้ำด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะ
อือฮึ
ต้องรอให้ลูกพยุงต้องรอให้พี่สาวพยุงไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
ครับ
สามารถลุกเดินเข้าห้องน้ำได้ลุก
ได้กี่วันคะหลังจากทาน
สิบสองวันค่ะ
สองวัน
อ๋อโอเคค่ะ
ลุกเดินเข้าห้องน้ำได้สามารถลุกออกมานั่งหน้าบ้านได้มารับลมได้แต่ตอนนั้นก็คือสภาพก็คือยังผอมอยู่อะ
อือฮึ อือฮึค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักจากแปดสิบกว่าโล
ค่ะ
หนูลงมาเหลือประมาณสี่สิบกว่าโล
อืมสุดยอดมาก
ตอนที่เป็นนะคะ แล้ว จะมีลูกแล้วก็จะดำค่ะคือหน้าหน้าดำตัวดำดำหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เสร็จปุ๊บพอมันดีขึ้นหนูก็โทรหาลุงบังเลยค่ะ โทรหาลุงบังบอกว่าลุงบังค่าไตหนูลดลงแล้วนะ
เนี่ยค่ะลูกคุณแม่
หนูขอชุดเต็มเลยแล้วกัน ดีใจคือพอมันลดลงหน่อยนึงอ่ะเราก็ดีใจแล้วเพราะว่าคุณหมอบอกว่าการที่คุณเป็นไตอ่ะมันไม่สามารถที่จะลดลงเองได้อ่ะมันต้องเป็นเพราะนี้แน่ๆเลยโอเคเอาชุดเต็มมาเลยพอจัดชุดเต็มมาปุ๊บหนูก็กินหมดไปหนึ่งชุด
ครับ
จาก หกจุดแปด มา หกจุดหก แล้วเหลือหกโอ้โห happy มากแล้วเริ่มบอกคนที่เป็นไตเหมือนเรา
ครับ
เป็นไขมันพอกตับหนูกินแล้วดีนะขนาดหนูจะฟอกไตหนูยังไม่ต้องฟอกเลยอ่ะเพราะเขากินเขากินเขาก็โอเคค่ะ
ครับ ครับ
แล้วหนูก็กินมาตอนนี้ชุดที่สามค่าไตหนูเหลือสี่ คุณหมอเขียนในใบแล้วค่ะยกเลิกการฟอกไต
แล้วที่เป็นอะไรที่
ซึ่งซึ่งถ้าถ้าทุกคนเนี่ยไม่มาสัมผัสกับตัวเนี้ยทุกคนจะไม่รู้ไม่รู้ความมหัศจรรย์ของเขาแข็งแรงขึ้นนะคะเพราะว่าคนเป็นไตเนี่ยจะเหนื่อยง่าย
ค่ะ อือฮึค่ะ
แต่หลังจากที่หนูกินไปเนี่ยหนูสามารถลุกขึ้นมาทำงานตามปกติได้ตื่นตีสองหนูขายขายข้าวแกงชีวิตดีขึ้นค่ะ
อือฮึ